พระธรรมานุภา นาสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทาโสทีภาวันตุเต สาธุดีงามอันนี้ ต่อไปนี้ก็จะ ต้องนิมนต์พระ สงฆ์พระสามเณรพระสงฆ์สามเณรมาถ่ายรูปกับ น้องต้นข้าวก่อนเรียบร้อยแล้ว จึงจะให้ญาติโยมถ่ายรูปกันไป กราบพระก่อน
อ่าเดี๋ยวลำดับต่อไปเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านกราบรับพรพระก่อนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวท่านกราบพระพร้อมกันนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ครับ
วันนี้ มอบ หลวงพ่อนาถ หลวงพ่อนาถเนี่ยเป็น เจ้าวาดรูปที่เก้าของวัดศรีโลหะราษฎร์บำรุง ก็เป็นเจ้าวาดที่มีเมตตาธรรมเป็นอย่างยิ่งเลย ก็หลวงพ่อท่านบำเพ็ญเพียรเหมือนพระโพธิสัตว์ นึกถึงแต่ญาติโยม แผ่แต่ความสุขให้โยมกันมา วันนี้ก็มอบให้น้องต้นข้าว เพื่อให้เสริมสร้างบารมีแล้วก็จะได้ ทำอะไรประสบความสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ แล้วก็สิ่งที่จะให้อีกอย่างหนึ่ง เป็นของดีที่สุด วิจัยมาเป็นเวลา วิจัยมานานเลยนะวิจัยมาตกสามปีแล้ว ปรากฏว่า อันนี้เป็นของดีที่สุดแล้วหาอะไรที่ดีกว่านี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่นะให้น้องต้นข้าว ได้เอาไปแปรงฟันเนี่ยนะ ฟันจะอยู่สองร้อยปี นี่น้องต้นข้าวฟังดีๆเลยนะตั้งใจฟังให้ดีเลยนะทุกคนเนี่ย คืออันนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำเอง ที่วัดนี่เองแล้วเวลาเนี้ย รีบยาสีฟันเนี่ยใส่แปรงให้เยอะๆหน่อยไม่ต้องซื้อยาสีฟันแพง แล้วก็โรยอันเนี้ยให้ดำๆเลยแล้วก็แปรงฟัน รอบที่หนึ่งเนี่ยแปรงเพื่อล้างปากล้างฟันให้สะอาด รอบที่สองแปรงใหม่นะ แปรงรอบที่สองเนี่ย บีบยาสีฟันเยอะๆแล้วก็โรยอันนี้ให้ดำๆแล้วก็แปรงรอบนี้อมไว้ห้านาที ฟันนี่จะแข็งแรงแล้วก็เหงือกแข็งแรงจะอยู่ได้ถึงสองร้อยปีเลยนะ เป็นของขวัญอย่างดียอดเยี่ยม มอบให้กับน้องต้นข้าวที่มา แสดงในวันนี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง สืบต่อไป
อ่านิมนต์นะครับน้องๆสามเณรนะครับ นิมนต์สามเณรทั้งหมดเลยนะครับได้ถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวนะครับก็ในช่วงนี้ ทางด้านพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับได้เมตตามอบนะครับ รูปหล่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อนาถและ ชาโคนะครับให้กับน้องต้นข้าวนะครับ อันนิมนต์นะครับนิมนต์น้องสามเณร ให้น้องต้นข้าวอยู่ด้านหน้านะครับ ก็เป็น สามเณรนะครับของ วัดศรีโลหะราษฎร์บำรุงนะครับที่ได้ไป ศึกษานะครับทางด้านนักธรรมและบาลีศึกษา นะครับ ช่วงนี้ก็ ขอบคุณท่านนะที่ได้มาร่วมในการ ทอดพระป่านะครับสร้างพระ สร้างเมรุนะครับกับทาง น้องต้นข้าวสุพยานะครับ ได้ร่วมบุญกับทางวัดศรีโลหะราษฎร์บำรุงของเราครับ